วันสองวันนี่ปรากฏว่าวันส่งท้ายมี กรมป่าไม้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับแม่ธนาธร นะ คุณสมพรนะฮะไปดำเนินคดีกับคุณสมพรแม่ธนาธรบุกรุกป่าเหมือนกัน นะครับก็ไม่เห็นจะต้องไปบอกไปอะไรไปแจ้งคณะกรรมการกฤษฎีกาแจ้งความเลยครับ แจ้งความดำเนินคดีคุณสมพรแม่ธนาธรเนี่ยข่าววันสองวันเนี่ย เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับธนาธร นะครับนี่ก็คือนะเราก็ดูนะครับว่าคดีสองคดีเนี่ย มันจะไปยังไง นะดูแล้วจะเป็นยังไงว่าที่ไปแจ้งความแม่ธนาธรหรือว่าคุณสมพรเนี่ยซึ่งอายุเยอะแล้ว70กว่าแล้ว นะแกก็เป็นนักธุรกิจอ่ะแกถูกกล่าวหาว่าบุกรุกป่าอะไรเหมือนกัน นะแล้วต้องมีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยเพิ่งมีการแจ้งความเนี่ยออกข่าวเมื่อวานนี้ นะเราก็ดูกันต่อไปสังคมก็ดูนะครับว่าสองคดีนี้จะไปถึงศาลไหมแล้วก็จะสองมาตรฐานไหม แม่ธนาธรจะโดนกลั่นแกล้งไหมคดีจะเร็วกว่า คดีปารีณาไหม นะครับปารีณาก็ออกมาอัดคลิป นะล้อเลียนเพลงก้มต่ำดีใจเลยที่แม่ธนาธรถูก กรมป่าไม้แจ้งความ สะใจโอ้โหนะครับทำคลิป นะครับเนี่ยวันนี้ดูข่าวเนี่ยผมก็ยังแชร์มาทำคลิปนะครับล้อเลียนสะใจฉลองใหญ่ ก็อยากจะฝากพลเอกประยุทธ์ฝากลุงป้อมฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ฝากกรมป่าไม้ฝากสำนักงานอัยการนะช่วย เร่งรัดคดีบุกรุกป่าเอ๋ปารีณาหน่อย นะครับช่วยเร่งรัดหน่อยมันนานมากแล้ว นะครับ อย่าให้สังคมมองว่ามันสองมาตรฐาน อย่าให้สังคมตั้งคำถามว่ามีเส้นมีสาย อย่าให้สังคมตั้งคำถามว่า ถ้าเป็นคนของรัฐบาลแล้วจะไม่ถูกดำเนินคดีจะรอดคดีคดีไม่ไปถึงศาลจบที่อัยการจบที่ พนักงานสอบสวนอย่าให้สังคมเขาตั้งคำถาม นะครับก็ฝากไว้ผมก็ขออนุญาตตั้งคำถามไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริง นะส่วนคุณเอ๋ปารีณาจะผิดหรือถูกนั้นก็เป็นหน้าที่ของศาลผมคงไม่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษามาตัดสิน นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับว่าเนี่ยวันนี้วันสุดท้ายของปีแล้วเมื่อไหร่จะส่งฟ้อง เอ๋ปารีณาเสียทีบุกรุกป่า 1,700 ไร่ตามข่าว นะเธอจะบุกรุกหรือเปล่า เธอจะขาดเจตนาหรือไม่ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของศาลแต่ปรากฏว่ามันจะไปไม่ถึงศาล นะครับจนมีการดำเนินคดีกับแม่ธนาธรเข้าไปอีกหนึ่งคดีแล้ว นะครับเอายังไงครับ นะฝากสำนักงานอัยการสูงสุดฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติฝาก นะแล้วก็ฝากใครฮะ นะ ฝากไปยังนายกพลเอกประยุทธ์ นะ เห็นเวลาพูดออกทีวีนี่ดูจริงจังจะปราบให้สิ้นซาก จะปราบให้สิ้นซากโอ้โห พูดแล้วฟังดูน่ากลัว นะครับฟังอะไรต่างๆเนี่ยนะอะไรไม่ดีจะปราบให้สิ้นซาก นะพูดแล้วฟังดูดีมากเลยแต่ว่าดูการปฏิบัติเนี่ยก็เนี่ย นะลูกพรรคตัวเองนะครับพลเอกประยุทธ์ครับคดียังไม่ไปถึงศาลเลย พี่น้องครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วย นะครับช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ ทาง Facebook YouTube TikTok เข้ามานะฮะ ถ้า Facebook ก็กด Subscribe กดกระดิ่ง ถ้า YouTube ก็YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งถ้า Facebook กดติดตามกดชื่นชอบกดแชร์ของเราไม่มีการพูดอะไรที่ผิดกฎหมายไม่ต้องกลัวโดนฟ้องผมรับผิดชอบทุกอย่าง นะครับ นี่คือคดีเอ๋ ปารีณาครับ นะหลายๆคนก็อยากจะให้คดีคุณเอ๋นะขึ้นสู่ศาลคุณเอ๋ ปารีณาจะได้ไปพิสูจน์ความจริงว่า ไม่ผิด คุณเอ๋ก็ให้สัมภาษณ์พร้อมทนายบอกว่าตัวเองไม่ผิดแล้วจะไปกลัวอะไรล่ะครับจะไปอ้างเอกสิทธิ์อะไรสละเอกสิทธิ์เลยเอ๋ นะครับเอ๋สละเอกสิทธิ์เลย นะครับจะไปกลัวอะไรในเมื่อเอ๋บอกเอ๋ไม่ได้ทำผิดแล้วเอ๋จะไปกลัวอะไรจะไปกลัวเอกสิทธิ์ก็ส่งฟ้องศาลไปเลยให้ศาลจังหวัด ราชบุรีหรือศาลอาญาตัดสินไปเลย นะถ้าแพ้ก็ติดคุกชนะก็รอดจะไปกลัวทำไมในเมื่อมั่นใจว่าตัวเองทำถูกกฎหมาย นะครับอันนี้ก็ฝากไปยังเอ๋ ปารีณานะ ยังไงแชร์ไปถึงเอ๋ ปารีณาด้วย นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องแรกแล้วก็เรื่องคดีแม่ธนาธรก็ต้องให้ความเป็นธรรม ว่าเขาบุกรุกจริงหรือเปล่ามีเจตนาไหม นะหรือได้การครอบครองที่ดินมาโดยสุจริต ถ้าครอบครองมาโดยสุจริต นะครับมันก็ขาดเจตนาเยอะแยะมากมายอัยการสูงสุดก็สั่งไม่ฟ้องเยอะคดีทางใต้แถวกระบงกระบี่พังงาเลยเนี่ยเยอะแยะ มีหลายคดี นะผมเองก็ทำคดีบุกรุกป่าอยู่มีอยู่ นะที่ DSI เป็นพนักงานสอบสวนก็เป็นทนายอยู่ก็มี นะครับที่เขาสั่งไม่ฟ้องก็มี นะต้องดูว่าไอการที่เราเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเรามีเจตนาไหม ถ้ามันขาดเจตนา นะได้มาโดยสุจริตโอเค ก็จบไปมันก็ขาดเจตนาเขาสั่งไม่ฟ้องก็กันไว้เป็นพยานก็แล้วแต่นะครับว่าคดีคุณสมพรแม่คุณธนาธรเนี่ยมันเป็นเรื่อง ได้รับการครอบครองมาโดยสุจริตหรือเปล่า ถ้าสุจริตก็ไม่มีอะไร ยกเว้นมีพฤติการดูแล้วไม่สุจริต นะครับนะมีพฤติการแสวงหาประโยชน์หรืออะไรต่ออะไรเช่นเอาไปขายต่อหรืออะไรต่ออะไรนะครับก็ว่ากันไปนี่เรื่องแรก นะครับนะ คดีต่อไปในรอบปีก็สสไวยพจน์ครับพรรคเดียวกันครับพลังประชารัฐเหมือนพรรคเดียวกับเอ๋ ปารีณาอันนี้ก็เหมือนกันครับศาลฎีกาจำคุกคดีบุกรุกป่า50 ปีบุกรุก นะไอการประชุมพัทยาพรรคพวกติดคุกหมดรู้สึกจะคนละ4 ปีหรือไงถ้าจำผิดขอโทษด้วย2 คดีเนี่ย50 กว่าปี นะศาลออกหมายจับไม่ฟังคำพิพากษา นั่งลอยหน้าลอยตาตอนประชุมสภาไม่มีตำรวจไปจับ พอหลังจากโดน2คดีศาลจำคุก50ปีกับ4ปีเป็น54ปี นะครับตอนนี้ตำรวจหาตัวไม่เจอแปลกนะตำรวจจับไม่ได้หาตัวไม่เจอ นะครับ ตำรวจไทยไม่สามารถจับได้อันนี้ก็เป็นปัญหาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะต้องตอบคำถามสังคมว่าเฮ้ยไวยพจน์เนี่ยมันสสพลังประชารัฐ ลูกน้องลุงตู่ลูกน้องลุงป้อม ทำไมมันหายตัวได้หรือนี่คำถามนะ มันเส้นใหญ่หรือเปล่านะมีคำถามจากประชาชน นะ มีคนในรัฐบาลเอาไปหลบหรือเปล่า มันก็เลยถามว่าโอเคมันเนี่ยคนของรัฐบาลสสเนี่ยนะมีหมายจับ แต่ตำรวจจับไม่ได้ นะไม่มีปัญญาจับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็โดนด่าเหมือนเดิม นะครับว่าเนี่ยรับใช้รัฐบาลนะ จับเฉพาะฝ่ายค้านโดนตั้งคำถามเนี่ยเขาตั้งคำถามว่าจับเฉพาะฝ่ายค้านใช่ไหม จับเฉพาะพวกชู3นิ้วใช่ไหมพวกเสื้อเหลืองพวกพลังประชารัฐนี่ไม่จับใช่ไหมเขาตั้งคำถามนะ สังคมก็เริ่มตั้งคำถามว่ามันสองมาตรฐานไหมเพราะฉะนั้นก็ไปจับมาไวยพจน์เนี่ย นะบุกรุกป่าจำคุก50ปี นะล้มการประชุมอาเซียนอีก4ปีไงถ้าจำไม่ผิดเนี่ยทำไมมีหมายจับไม่จับ นะครับ นะคดีสำคัญเนี่ยตอนเข้ามาประชุมสภาทำไมไม่ประกบไว้ พอหลังจากนั้นก็จับเลยล็อกเลยไม่ให้ไปไหนถ้าเป็นฝ่ายค้านก็ติดคุกไปแล้ว นะครับก็ฝากไว้ นะ ในรอบปีที่ผ่านมานายกเทศมนตรีนายกอบจ.หลายคนถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับการยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเป็นเท็จ คดีขาดอายุความเยอะแยะมากมายเนื่องจากปปช.สอบสวนช้าอัยการฟ้องช้า ก็ทำให้นักการเมืองเหล่านี้ลอยนวลไม่ต้องรับโทษไม่ต้องติดคุกไม่ต้องติดตาราง อันนี้คือข่าวในรอบปีนะเพราะฉะนั้นก็ฝากอัยการฝากปปช.ทำสำนวนให้เร็วหน่อย นะครับเพราะว่าในรอบปีนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ปปช.ถูกกล่าวหาว่ารับสินบน นะเป็นพนักงานไต่สวนรับเงินจากไอ้คนที่ถูกกล่าวหาอะไรต่างๆ อัยการก็โดนเหมือนกัน อัยการภูเก็ตอัยการประจวบอัยการทางอีสานโดน อัยการโดนศาลทุจริตจำคุกไป2คดี เรื่องรายหนึ่งก็ไม่ยอมอุทธรณ์ นะไป ให้เขาเลี้ยงข้าวแล้วก็รับพระเครื่องศาลก็จำคุกอีกรายหนึ่งก็รับเงินเหมือนกัน ช่วยเหลือคนช่วยเหลือผู้ต้องหาอะไรต่างๆนะครับ นะในรอบปีที่ผ่านมาอัยการติดคุกก็มี นะครับยังนะส่วนอัยการคดีบอสเนี่ยเป็นไงบอสในคดีใหญ่ฮะ อันนั้นเป็นถึงรองอัยการสูงสุดอันนั้นก็โดนสังคมตั้งคำถาม ผ่านไป 7-8 ปีอ้าวทำไมดันไปออกคำสั่งไม่ฟ้องซะ นะครับนะคดีบอสนะก็ออกคำสั่งไม่ฟ้องอันนั้นก็เป็นปัญหาครับ สังคมก็ตั้งคำถามเริ่มสงสัยใน นะอัยการชั้นผู้ใหญ่บางคน นะทำไมอยู่ดีๆไป นะออกคำสั่งไม่ฟ้องนายบอสซึ่งนายบอสเนี่ยเป็นคนมีเงินเยอะ นะครับเขาก็สงสัยว่ามีการวิ่งเต้นอัยการไหมมีการวิ่งเต้นตำรวจไหมตำรวจก็โดนสอบไปหลายคนอัยการก็โดน แต่สุดท้ายถึงวันนี้ก็ยังทำอะไรกับรองอัยการสูงสุด คนดังกล่าวไม่ได้ที่เขาชื่ออะไรนายเนตรอะไร เห็นได้ข่าวว่าลาออกจากราชการก็ทำอะไรไม่ได้ สังคมก็ตั้งคำถามถึงสำนักงานอัยการมันสามารถวิ่งเต้นได้หรือไม่มีคนตั้งคำถาม เพราะมันมีพฤติการทำให้เข้าใจได้ว่าน่าจะมีการวิ่งเต้นล้มคดีก็ตั้งคำถาม นะว่านายเนตรเนี่ยมีความผิดทางวินัยไหมนายเนตรต้องรับผิดไหมนายเนตร อะไรยังไงไหม หลายเรื่องหลายราวครับ นะตำรวจเรื่องความเร็ว จากขับรถเร็วก็กลายเป็นขับรถช้า นะตำรวจบางคนอะไรต่างๆโดนตั้งคำถาม นะพยานหลักฐานสำคัญไม่เอาเข้าสู่สำนวนคดีนายบอสแสดงให้เห็นว่าตำรวจวิ่งเต้นได้หรือไม่มีตำรวจพนักงานสอบสวนบิดเบือนช่วยตัวผู้ต้องหาหรือไม่ อันนี้ก็ลอยนวลครับแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ครับ นายกประยุทธ์ก็ออกมา action โอ้โหเดี๋ยวจะจัดการให้ไม่ให้ใครอยู่เหนือกฎหมายสุดท้ายเป็นไงเงียบ ทำอะไรไม่ได้เลย นะพลเอกประยุทธ์พูดเป็นเรื่องเวลาบอกจะจัดการเรื่องนี้ทำลายกระบวนการยุติธรรมไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายผมได้สั่งการไปแล้วตั้งคณะกรรมการอาจารย์วิชามาสุดท้ายเป็นไงเอาผิดใครได้ไม่ได้ ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นคำพูดของพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรี นะสังคมก็เลยตั้งคำถามว่าเชื่อถือได้ไหมหรือว่าดีแต่พูด นะ ดีแต่พูดอย่างเดียวหรือเปล่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย ผมจะไม่ปล่อยไว้ใครทำผิดผมจัดการหมด นะ หรือสิ่งที่ท่านพูดนั้น แค่พูดอย่างเดียวหรือว่าท่านเป็นประเภทดีแต่พูด นะครับอันนี้ก็นายกก็จะเสียหายมันไม่สามารถอะไรได้เอาตัวกลับมาก็ไม่ได้ รองอัยการสูงสุดนายเนตรก็ยังไม่ได้ถูกดำเนินการอะไรจนถึงวันนี้ยังไม่เห็นได้รับโทษอะไร จะตั้งกรรมการสอบวินัยก็เป็นเรื่องยาก นะครับ นะอันนี้ก็ว่ากันไปทั้งอัยการทั้งตำรวจ